สุขสัสดีเจริญพรตอนเช้าๆแบบนี้เนาะ วันนี้เราก็มาหา แง่คิดนะว่านกบวยเนี่ย มีอะไรที่ให้เรามาเปรียบเทียบกับชีวิตของเราบ้างเนาะ อ่าก็นี่ภาษาเชียงตุงเรียกว่านกบวยนะแต่ว่าภาษาไทยนี่อาตมาก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าลืมไปแล้วล่ะว่าชื่ออะไรเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกมาหน่อยว่าชื่ออะไรเนาะนกบวยนี่นะครับ ก็ตอนนี้อากาศเช้าเช้า ตอนเช้าเช้านี้นะครับก็ เป็นเวลาอยู่ที่ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าเนาะตอนนี้ก็มีหมอก มีหมอกภาษาเชียงตุงเรียกว่าเรียกว่าเหมยนะครับ เหมยก็เหมือนกับ น้องเหมยเชียงเอ่อน้องเหมยเมืองยองอะไรเหมยเนี่ยเหมยก็คือเป็นน้ำค้างเป็นน้ำค้างหรือว่าเป็นหมอกนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น น้ำค้างนะเป็นน้ำค้างหรือว่าเป็นหมอกเหมยนั่นแหละ ตอนเช้านี่ก็เจ็ดโมงครึ่งอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ สิบองศากว่าๆนะไม่เกินสิบสี่องศาเนาะอากาศตอนเช้านี่ก็ถือว่าหนาวหนาวพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าคนกรุงเทพมาก็คงจะถือว่าหนาวสุดๆแต่ว่าพวกเราก็อยู่เอออยู่เชียงตุงเนาะก็ ไม่ถือว่าหนาวอะไรขนาดนั้นเนาะก็ถือว่าพอใช้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเรากลับมาตรงนี้ นกบวยเนี่ยให้ข้อคิดอะไรกับเราได้บ้างนะครับก็เห็นไหม มันเปรียบกับเสมือนกับชีวิตเราชีวิตของพวกเราเนาะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าอนิจจังทุกขังอนนัตตา ในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับรังนกนี้เอาทิ้งเอาไว้เนาะตอนทำก็เอาหญ้าเอาอะไรมาทำสวยงามนะครับแล้วก็อยู่เนาะ นกรังนกนี้ลองสังเกตดูให้ดีนะครับแม้แต่วิศวกรของฝรั่งยังงงเลยว่าเขาใช้ ระบบอะไรแบบไหนนะครับก็ไม่ไม่มีใครรู้เนาะ ซับซ้อนนะครับแม้แต่ฝรั่งยังงงเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะทำดีขนาดนี้อะไรอย่างนี้แต่นกก็ยังไม่อยู่เนาะ ทำแม้ชั่วคราวแล้วก็ไป ตามกาลเวลาของเขาอยู่ยังไม่ถึงปีเลย ก็มีการไปเพราะฉะนั้นเนี่ย อนิจจังทุกขังอนนัตตาในชีวิตของเราก็เหมือนกันในคนเราลองหลายคนบอกว่าชีวิตนี้เป็นของเรา เราเป็นผู้ดูแลเราเป็นคนเกิดมาอย่างเงี้ยจริงๆหาใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นสังขารร่างกายของคนเราเนี่ยมันเป็นแค่อนิจจังทุกขังอนนัตตาเป็นของที่ยืมมาจากธรรมชาติยืมมาจากดินน้ำลมไฟเท่านั้นจากท่านทั้งสี่ถ้าถึงกาลเวลาที่มันดับ ถึงเวลาสิ้นชีวิตของเราก็ส่งกลับสู่กับธรรมชาติอย่างเดิมเท่านั้น หาเป็นของเราหาไม่ ถ้าไม่เชื่อท่านทั้งหลายจง ทดสอบดูตามที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ว่า อย่างเช่น ท่านทั้งหลายป่วยป่วยใช่ไหมไม่สบายเนี่ยลองบอกให้มันดูซิว่าอย่าป่วยนะอย่าไข้นะอย่าเป็นนะอย่างเงี้ยมันหายไหมมันไม่หายเวลาท่านมือทั้งหลายปวดมือ ปวดหัวปวดท้องอะไรเงี้ยบอกให้มันหายมันหายไหมมันก็ไม่หายนั่นก็แปลว่ามันไม่ใช่ของเรามันเป็นของธรรมชาติเพราะฉะนั้นน่ะพระเจ้าจึงตรัสไว้ว่า ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินังเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่า มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไปในโลกนี้และโลกหน้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเกิดมาก็มีแค่ตัวเปล่า ตอนที่เราตายเราก็มีแค่ตัวเปล่าเพราะฉะนั้นติดติดตัวเรามาก็มีบุญกับบาปพอเราตายไปก็มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นที่ติดตัวเราไปเพราะนั้น ใครบอกว่า ร่างกายนี้เป็นของเรา ทรัพย์สมบัตินี้เป็นของเราเงี้ย ก็ คิดให้ดีแล้วกันเนาะว่าในที่ชีวิตของเราก็มีความจำเป็นต้องใช้อยู่ก็จริงแต่ ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ใช่ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติบุญกับบาปเท่านั้นที่จะติดตัวเราไปทั้งโลกนี้และโลกหน้าเพราะฉะนั้นจงทำบุญทำกุศลเอาไว้ แล้วก็ท่านทั้งหลาย ที่ทำธุรกิจก็ดีอะไรก็ดีโดยเฉพาะโดยเฉพาะยุคนี้เนาะเป็นยุคของโควิด ทำธุรกิจทำอะไรก็ลำบาก เงินทองอะไรก็หายากเพราะฉะนั้นเนี่ยจงอย่าไปคิดว่าชีวิตนี้ท้อแท้เนาะเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ที่กำลังท้อแท้นะว่าอนิจจังทุกขังอนนัตตาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนมีอาการแปรเปลี่ยนมีการเปลี่ยนผันวันนี้ไม่ดีวันหน้าดีปีนี้ไม่ดีวันหน้าก็ดี ตามสุภาษิตที่เขาว่า ไม่สุภาษิตเป็นคำพังเพยที่เขาพูดกันเนาะว่า วันพระไม่ได้มีหนเดียวถูกต้องแล้วโยมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันพระไม่ได้มีหนเดียววันนี้ชีวิตของเราตกอับแต่วันหน้าอาจจะรุ่งก็ได้เพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นจงอย่าท้อแท้ในชีวิตก็เหมือนกับนกลังนกเนี่ยนกบวยนี่แหละ ก็ ตอนทำก็ทำสวยงามก็อยู่กันเป็นครอบครัวเป็นอะไรแต่พอถึงกาลเวลาเขาก็จากไป จากไปถึงเวลาเขาก็กลับมาก็เหมือนชีวิตกับวิญญาณของเราเวียนว่ายตายเกิดเท่านั้น ก็มีการเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ไปไม่รู้จักสิ้นเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากธรรมะเอาไว้กับท่านทั้งหลายว่าอนิจจังทุกขังอนนัตตาในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเจริญพร